สวัสดีครับพวกผมลุงเฉียบเสียบคานครับ7คู่ที่เด็ดลุงเฉียบจัดให้ค่ำคืนวันจันทร์ที่1กรกฎาคมครับต้อนรับเดือนใหม่ครับด้วยฟุตบอล7คู่เน้นที่ลุงเฉียบคัดสรรมาให้นะครับ มีเกมฟุตบอลยูโรครับรอบ16ทีมสุดท้ายครับที่น่าสนใจ2คู่ครับรวมไปถึงฟุตบอลโคปาอเมริการอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายแย่งชิงกันเข้ารอบกันอีก2คู่แล้วก็รวมไปถึงฟุตบอลลีกครับไม่ว่าจะเป็นบราซิลซีรีเอครับอียิปต์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ทางด้านของบราซิลซีรีบีครับก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์และก็ทัศนะของลุงเฉียบนะครับต้องยินดีกับพี่ๆในครอบครัวกันด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ครับลุงเฉียบได้ให้ไว้ชุดโครงการครับ3วันติดๆแล้วครับแล้วก็ตัว V ครับ3วันติดๆเช่นเดียวกันที่เข้ามากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากเข้ามาครับมีผลประกอบการบวกครับลุงเฉียบไม่ได้โม้ครับลองเข้ามาดูก็ได้ลุงเฉียบมีหลักฐานให้ดูทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นใครที่อยากเข้ามาครับง่ายๆเพียงแค่เข้าไปที่แอปพลิเคชันสีเขียวๆของพวกเรานะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนครับใส่แอดนำหน้าตามด้วย LS แล้วก็7 3ตัวครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันของเฉียบง่ายๆครับเข้ามาในนั้นครับจะได้กิจกรรมมากมายครับรวมไปถึงทางด้านของชุดโครงการที่เข้ามา3วันติดๆรวมไปถึงตัวเน้นตัว V ที่เข้ามาแบบต่อเนื่องครับและที่สำคัญครับยังได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับพี่ๆที่เป็นคอฟุตบอลเดียวกันที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ LS 77มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับลุงเฉียบมาบวกไปด้วยกันมาลุยไปด้วยกันครับ สำหรับฟุตบอลในวันนี้ครับลุงเฉียบหยิบยกมา7คู่ครับประกอบไปด้วยทางด้านของฝรั่งเศสเจอกับเบลเยียมในศึกฟุตบอลยูโรรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับต่อด้วยทางด้านของโปรตุเกสครับเจอกับสโลวีเนียแล้วก็ทางด้านของเอลจาอิดนะครับเจอกับอัลอาลีในศึกอียิปต์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ทางด้านของบราซิลซีรีบีครับซานโตสเจอกับชาเปเอลโคเอลเซ่ส่วนทางด้านของคู่ต่อมาครับเป็นบราซิลซีรีเอทางด้านของพาเมลัสครับจะเจอกับโครินเธียนแล้วก็2คู่สุดท้ายเป็นฟุตบอลโคปาอเมริการอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายครับสหรัฐอเมริกาครับเจ้าภาพจะเจอกับอุรุกวัยแล้วก็ทางด้านของโบลิเวียจะเจอกับปานามานี่คือ7คู่ที่ลุงเฉียบคัดสรรมาให้นะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปดูคู่ระหว่างฝรั่งเศสกับเบลเยียมคู่นี้ลุงเฉียบจะยกให้เป็นตัว V ในครอบครัวของลุงเฉียบเสียบคานนะครับแล้วก็ที่สำคัญเกมคู่นี้ครับลุงเฉียบให้ได้ร่วมสนุกกับการทายผลครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะแล้วก็จบกันที่สกอร์เท่าไหร่สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยครับลุ้นรับเสื้อจากลุงเฉียบเสียบคานไปใส่กันนะครับ เราไปกันที่เกมคู่ระหว่างฝรั่งเศสกับเบลเยียมครับตารางครับในรอบ16ทีมสุดท้ายครับทางด้านของฝรั่งเศสกับเบลเยียมเนี่ยถ้าใครชนะคู่นี้ครับจะไปรอพบคู่ระหว่างทางด้านของโปรตุเกสแล้วก็สโลวีเนียซึ่งจะเตะเวลาตี 2หลังพวกเขานะครับฝรั่งเศสกับเบลเยียมนี่เตะ5ทุ่มนะครับทางด้านของสถิติครับการเจอกัน5นัดนะครับที่ผ่านมาเป็นทางด้านของฝรั่งเศสทำผลงานได้ดีกว่าครับชนะเบลเยียมไป2เกมแล้วก็เบลเยียมชนะฝรั่งเศสไป1เกมครับเสมอกันไป2เกมจาก5เกมหลังสุดที่เจอกันครับโดยนัดล่าสุดครับเจอกันเมื่อวันที่8ตุลาครับปี64หรือว่า3ปีที่แล้วในฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกครับของโซนยุโรปเป็นทางด้านของฝรั่งเศสครับบุกไปเอาชนะเบลเยียมได้ถึงถิ่นที่3-2นะครับ ส่วนทางด้านของฟอร์ม 5 นัดหลังสุดครับของทั้ง2ทีมครับฝรั่งเศสเนี่ยชนะ 2 แล้วก็เสมอ 3 ครับส่วนด้านของเบลเยียม 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับโดยรอบแบ่งกลุ่มครับผลงานของทั้ง2ทีมครับฝรั่งเศสเนี่ยชนะออสเตรียในเกมเปิดหัวนะครับคว้า 3 คะแนนแรกที่สำคัญมาได้จากนั้นครับเขาเสมอเนเธอร์แลนด์แล้วก็นัดสุดท้ายเนี่ยเสมอโปแลนด์แบบน่าเจ็บปวดมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะฟอร์มฝรั่งเศส 2 นัดหลังเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับส่วนทางด้านของเบลเยียมครับถือว่าพวกเขาเปิดหัวได้ไม่ดีครับแพ้สโลวาเกียในนัดเปิดสนามเสีย 3 คะแนนครับจากนั้นพวกเขาชนะโรมาเนีย 2-0 ได้ 3 คะแนนสำคัญครับแล้วก็ไปเสมอกับยูเครนแบบจืดชืดที่0-0ถือว่าเบลเยียมมาในรายการนี้ครับต้องบอกว่าฝืดพอสมควรนะสำหรับทางด้านของผลงานแล้วก็การแข่งขันที่ผ่านมาครับความพร้อมในวันนี้ครับทางด้านของฝรั่งเศสครับลูกทีมของดีเยเดอชองนะครับก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับซึ่งใช้มาตั้งแต่เกมเปิดสนามนะครับผู้รักษาประตูครับยังคงเป็นไมค์เมยองจากเอซีมิลานครับส่วนแบ็กโฟ4คนครับประกอบไปด้วยชูคุนเด้แบ็กขวาจากบาร์เซโลนาครับอูบาเปกาโนจับคู่กับเลียฟซาลิบาครับส่วนแบ็กซ้ายเป็นเตโอเฮอร์นันเดสนะครับตรงกลาง3คนครับเอ็นโกโรกองเต้ชัวเมนี่แล้วก็ทางด้านของราบิโอนนะครับส่วนหน้า3คนวันนี้น่าจะยังใช้ทางด้านของคีเลนเอ็มบัปเบ้และก็มูซาเดมเบเล่นำทัพมาก่อนนะครับส่วนฟากฝั่งของทางด้านเบลเยียมครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับนะผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านของคาสเตล่าครับส่วน back four ครับประกอบด้วยคาสตานเย่ครับรวมไปถึงด้านของฟาสนะครับแล้วก็เวทองเกนส่วนตรงกลาง2คนครับเป็นยูริเตลมังครับจับคู่กับทางด้านของโอนาน่าแล้วก็แดนกลางครับ3ประสานในแนวรุกประกอบไปด้วยเลนโดทอสไซครับกัปตันทีมอย่างเควินเดอบอยแล้วก็เยเรมี่โดกูครับหน้าเป้าเป็นพี่ตู้ครับทางด้านของโรเมลูลูกากูซึ่งฝืดเหลือเกินครับในรอบแบ่งกลุ่มยังยิงประตูไม่ได้สักนัดเลยสำหรับโรเมลูลูกากูนะครับส่วนแฮนดิแคปวันนี้ครับเปิดมาให้กับฝรั่งเศสครับเป็นต่อทางด้านของเบลเยียมอยู่ที่ครึ่งช่วงตัวครับกำแพงมองบนอยู่ที่ 2-2.5 เพราะฉะนั้นครับเกมนี้มองได้หลายหน้าเหลือเกินถึงแม้ว่าสถิติทางด้านของฝรั่งเศสจะดูดีกว่าแต่เบลเยียมก็ถือว่าผ่านเข้ารอบมาได้นะครับโดยผลงานที่ต้องบอกว่ากระท่อนกระแท่นนะครับนะแต่ก็เข้ามาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาก็คงมีดีแล้วครับใครที่อยากได้แนวทางคู่นี้ครับลุงเฉียบจะเข้าไปให้เป็นตัว V ในครอบครัวเพราะฉะนั้นครับห้ามพลาดเลยใครที่อยากได้แนวทางคู่นี้รวมไปถึงคู่อื่นครับตามมาต่อกันได้ในครอบครัวที่ @ls77 ฝากไว้ด้วยนะครับคู่ที่2ครับเรายังอยู่กันที่เกมฟุตบอลยูโรครับรอบ16ทีมสุดท้ายจะเป็นคู่ระหว่างโปรตุเกสครับจะเจอกับสโลวีเนียถ้าใครชนะคู่นี้จะเจอกับคู่ของฝรั่งเศสแล้วก็เบลเยียมนะครับคู่นี้เตะตี 2ครับตามเวลาบ้านเราครับสถิติการเจอกันครับคู่นี้เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวครับเป็นเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องตั้งแต่27มีนานะครับเป็นร่างของสโลวีเนียครับชนะโปรตุเกสไปได้2-0เจอกันครั้งเดียววัดผลอะไรไม่ได้ครับส่วนหน้าของฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดครับทีมชาติโปรตุเกสชนะ3แล้วก็แพ้2ส่วนทางด้านของสโลวีเนียครับ5นัดหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับแต่ชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็เสมอไปถึง4เกมส่วนฟอร์มในรอบแบ่งกลุ่มครับโปรตุเกส3นัดนะพวกเขาชนะเช็ก 2-1 แล้วก็ชนะตุรกี 3-0 จากนั้นเนี่ยไปแพ้จอร์เจียแบบสุดเซอร์ไพรส์ที่2-0 ในนัดล่าสุดนะครับส่วนทางด้านของสโลวีเนียครับพวกเขาเสมอ3นัดติดโดยที่ไม่แพ้กับใครแล้วก็คว้า3แต้มผ่านเข้ารอบมาแบบสุดเซอร์ไพรส์เลยครับด้วยการเสมอเดนมาร์กในนัดเปิดหัวครับจากนั้นเสมอเซอร์เบียแล้วก็นัดสุดท้ายเสมออังกฤษนะครับส่วนด้านของความพร้อมในวันนี้ครับทางด้านของโปรตุเกส มาในระบบ 3-4-3 นะครับลูกทีมของโรเบโตมันชินีผู้รักษาประตูครับเป็นคอตต้าแดนหลังเนี่ยมีทางด้านของเปเป้ครับคอยขันเกมรับส่วนตรงกลางครับประกอบไปด้วยทางด้านของบูโน่ ฟ r นันเดสครับรวมไปถึงทางด้านของเจาปิรันย่านะครับนะแล้วก็ รูเบนเนเวสเนี่ยก็อาจจะออกสตาร์ทนะครับส่วนแดนบนครับแน่นอนมีเดียโกโจต้าครับคริสเตียโนโรนัลโดน่าจะนำทัพมาในเกมวันนี้แน่นอนครับส่วนทางด้านของสโลวีเนียครับทีมที่ผ่านเข้ารอบมาแบบสุดเซอร์ไพรส์คล้ายๆกับจอร์เจียนะพวกเขาจะมาในระบบ 4-4-2 ใช้มาตั้งแต่เปิดหัวในรอบแบ่งกลุ่มครับผู้รักษาประตูครับเป็นจอมเก๋าจากแอตเลติโกมาดริดอย่างทางด้านของยานโอบรักนะครับแล้วก็แนวรุกคนสำคัญเนี่ยหนีไม่พ้นทางด้านของเบนจามินเซตโก้และก็ทางด้านของสโปล่านะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ถือว่าทางด้านของโปรตุเกสเนี่ยก็ประมาททางด้านของสโลวีเนียไม่ได้เหมือนกันนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ต้องบอกว่าเน้นเอาแน่นอนนะสำหรับสโลวีเนียครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปครับวันนี้เปิดมาให้กับทางด้านของโปรตุเกสเป็นต่อทางด้านของสโลวีเนียอยู่ที่ 1-1.5 ครับกำแพงมองบนลุงเฉียบขอไปดูที่ 2-2.5 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆสำหรับทั้ง2ทีมครับส่วนทัศนะครับในเกมนี้ของลุงเฉียบเสียบคานนะครับลุงเฉียบเนี่ยขอเชียร์ไปที่โปรตุเกสครับโดยการเป็นต่อที่ 1-1.5 ลุงเฉียบเชื่อว่าโปรตุเกสครับที่มีนักเตะที่ต้องบอกว่ามีประสบการณ์ค่อนข้างสูงครับแล้วก็คาดหวังได้เนี่ยมากกว่าทางด้านของสโลวีเนียครับเพราะฉะนั้นในเกมนี้โปรตุเกสน่าจะผ่านไปได้ส่วนกำแพงมองบนครับลุงเฉียบขอมองไปที่ 2-2.5 คู่นี้อาจจะมีถึง3ประตูนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้อยู่กับโปรตุเกสบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่อียิปต์พรีเมียร์ลีกครับเราไปดูทางด้านของเอลกาอิดนะครับจะเจอกับทางด้านของอัลอาลีครับก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันคู่นี้เตะ5ทุ่มนะครับทางด้านของอัลอาลีครับทีมอันดับที่2ของตารางครับลงเล่นไปแล้ว20เกมชนะ15เสมอ3แพ้2มีถึง48คะแนนรั้งอันดับที่2ของตารางครับส่วนทางด้านของเจ้าบ้านครับแข่ง26เกมครับชนะ8เสมอ10แพ้8ทำได้34แต้มรั้งอันดับที่11ของตารางนะครับสถิติการเจอกันครับ5นัดหลังสุดครับเป็นทางด้านของอัลอาลีครับทำผลงานได้ดีกว่าชนะไป2เกมแล้วทางด้านของเอลกาอิดเนี่ยชนะไป1เกมครับแล้วก็เสมอกันไป2เกมเพราะฉะนั้น head to head 5นัดหลังสุดอัลอาลีดูดีกว่าโดยเฉพาะ2นัดหลังสุดเนี่ยอัลอาลีชนะได้ทั้ง2เกมนะครับส่วนทางด้านของฟอร์ม5นัดหลังสุดครับก่อนที่จะมาเจอกันนะครับทางด้านของเจ้าบ้านครับเอลกาลิดเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2ส่วนทางด้านของอัลอาลี5นัดหลังสุดชนะรวดถือว่าตรงนี้ฟอร์มของอัลอาลี5นัดหลังดูดีกว่าเจ้าบ้านค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับความพร้อมในวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านครับมาในระบบ 4-4-2 ครับก็นำมาโดยด้านของกองกลางกัปตันทีมครับอย่างด้านของทาเรกครับแล้วก็ทางด้านของฮานี่กองกลางตัวเก่ง นะครับที่กดไป 2 ประตูรวมไปถึง 2 คู่หูกองหน้าครับอย่างทางด้านของโมฮารับนะครับที่กดไป 1 ประตูแล้วก็ทางด้านของเอลซาอิดนะครับที่จับคู่กันในวันนี้ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่างอาวารีครับมาในระบบ 4-3-3 ซึ่งเป็นระบบเก่งของพวกเขานะครับนำมาโดยทางด้านของอาลีครับที่กดไปแล้ว 4 ประตูครับรวมไปถึงโมฮัมเหม็ดที่ยิงไป 1 ประตูแล้วก็ทางด้านของเอลซาฮัดนะครับที่กดไป 4 ประตูเช่นเดียวกันนี่คือ 3 กองหน้าอันตรายของทางด้านอัลอาลีนะครับส่วนแฮนดิแคปวันนี้ครับเปิดมาให้กับทั้ง 2 ทีมครับเป็นทางด้านของอัลอาลีเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 1-1.5 ส่วนกำแพงมองบนครับอยู่ที่ 2.5 เท่าที่ดูจากสถิติการเจอกันครับต้องบอกว่าอัลอาลีดูดีกว่าครับฉะนั้นเนี่ย1ประตูสำหรับอัลอาลีนะครับด้วยทัศนะของลุงเฉียบนะลุงเฉียบมองว่ามีแน่นอนครับให้ลุ้นประตูที่ 2 กับอัลอาลีครับส่วนกำแพงมองบน 2.5 มองได้ครับเพราะว่าคู่นี้ส่วนใหญ่แล้วจะจบ 3 ประตูขึ้นไปเพราะฉะนั้นครับเกมนี้อยู่กับอัลอาลีที่ 1-1.5 แล้วไปกันที่กำแพงมองบน 2.5 นะครับบอกเลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ที่ 4 ครับเราไปกันที่เกมฟุตบอลบราซิลซีรีส์บีครับช่วงเวลาตี 5เราไปดูเกมระหว่างทางด้านของซานโตสครับที่เพิ่งตกชั้นไปจากบราซิลซีรีส์เอในรอบ 10 กว่าปีเลยนะครับจะเจอกับทางด้านของชาโปเอลโคเอลเซ่ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจอีกหนึ่งเกมเหมือนกันนะครับตารางคะแนนครับทางด้านของซานโตสเจ้าบ้านครับ12 เกมชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 5 ทำได้ 19 แต้มรั้งอันดับที่ 6 ส่วนทางของผู้มาเยือนครับชาโปเอลโคเอลเช่นะครับ12 เกมชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 4 ทำได้ 14 แต้มรั้งอันดับที่ 16 ของตารางนะครับทางด้านของสถิติการเจอกันครับคู่นี้เจอกัน 5 ครั้งนะครับเป็นทางด้านของซานโตสชนะไป 4 เกมแล้วก็ชาโปเอลโคเอเซ่ชนะไป 1 เกมครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยเมื่อปี 64 นะครับเป็นเมื่อ 3 ปีที่แล้วเป็นทางด้านของซานโตสเปิดบ้านชนะไป 2-0 นะครับส่วนทางด้านของฟอร์มครับ5นัดหลังสุดครับของทั้ง 2 ทีมนะครับซานโตสเจ้าบ้านเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 จาก 5 เกมหลังสุดส่วนทางด้านของชาโปเอลโคเอเซ่ครับผู้มาเยือน 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับโดย 2 นัดหลังสุดเนี่ยทางด้านของชาโปเอลโคเอเซ่ก็แพ้มานะครับส่วนทางด้านของความพร้อมในวันนี้ครับเจ้าบ้านอย่างซานโตสครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับก็นำมาโดยด้านของกองหลังครับอย่างกิลครับรวมไปถึงทางด้านของ เอสโคบาครับแล้วก็ตรงกลางครับมีทางด้านของปิตูก้ารวมไปถึงชมิดครับแล้วก็แดนบนครับมีทางด้านของเปดินโยแล้วก็ทางด้านของอากุสโตซึ่งต้องบอกว่า 2 คนนี้ครับยิงรวมกันไป 3 ประตูแล้วก็มีถึง 3 แอสซิสต์นะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆในแนวรุกส่วนด้านของผู้มาเยือนครับอย่างชาโปเอลเคเช่น่าจะมาในระบบ 4-5-1 นะครับโดยฝากความหวังไว้ที่มาซินโยกองหน้าตัวเก่งที่กดไป 1 ประตูครับรวมไปถึงทางด้านของเรนัลโดกองหลังที่ทำไปถึง 3 ประตูในฤดูกาลนี้นะครับเป็นกำลังหลักของทีมเหมือนเช่นเคยส่วนแฮนดิแคปครับวันนี้เปิดมาให้กับซานโตสเป็นต่อทางด้านของชาโปเอลโคเอเช่อยู่ที่ 1-1.5 ครับแต่ลุงเฉียบจะไม่พาไปตรงนี้ลุงเฉียบจะขอพาไปที่ 1 ช่วงตัวครับส่วนทางด้านของกำแพงมองบนครับ 2.5 เนี่ยลุงเฉียบบอกได้เลยครับเกมนี้ไปไม่ถึงฝันแน่นอนเพราะฉะนั้นครับใครที่อยากจะเชียร์เกมนี้ให้เชียร์ไปที่ซานโตสที่1ช่วงตัวแล้วก็ไปส่วนของมุดต่ำที่ 2.5 บอกเลยครับเกมนี้อยู่กับซานโตสแล้วก็ไปมุดต่ำเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับคู่ที่5เราไปกันที่เกมฟุตบอลบราซิลซีรีเอเราไปดูคู่ระหว่างพาเมลัสครับจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของโครินเธียนถือว่าเป็นคู่ใหญ่ครับคู่นี้เตะ6โมงเช้านะครับทางด้านของสถิติของพาเมลัสครับ12 เกมครับชนะ7เสมอ2แพ้3ทำได้23แต้มรั้งอันดับที่4ของตารางส่วนทางด้านของโครินเธียนปีนี้มาฟอร์มไม่ดีครับ12 เกมชนะ1เสมอ6แพ้5ทำได้9แต้มรั้งอันดับที่18ของตารางอยู่ในโซนตกชั้นนะครับส่วนทางของสถิติการเจอกันครับ5นัดหลังสุดครับเป็นทางด้านของพาเมลัสชนะไป2เกมแล้วก็เสมอกันไป3เกมโดยที่โครินเธียนไม่สามารถคว้าชัยเหนือพาเมลัสได้เลยนะครับส่วนฟอร์มครับ5นัดหลังสุดครับพาเมลัสเจ้าบ้านครับชนะ4แล้วก็แพ้1ส่วนทางด้านของโครินเธียนครับชนะไม่มีเลยนะแพ้ไป1เกมแล้วก็เสมอ4เกมโดย2นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับในการเล่นในบ้านของพาเมลัสชนะยูเวนตุสเด้มา 3-1 ส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดของโครินเธียนบุกไปเสมอกับแอตเลติโกพาราเนเซ่มาที่1-1นะครับส่วนเรื่องของความพร้อมครับในวันนี้เจ้าบ้านครับอย่างทางด้านพาเมลัสเนี่ยมาในระบบ 4-5-1 นะครับโดยผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นทางด้านของเวเวตันนะครับแล้วก็แดนหลังเนี่ยมีทางด้านของเนเวสครับมีโรชาส่วนแดนกลางครับฝากความหวังไว้ที่ทางด้านของราฟาเอลเวกานะครับกองกลางตัวเก๋าเลยแล้วก็หน้าเป้าเป็นโลเปสนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับก็มีทางด้านของโดเนลลี่เป็นผู้รักษาประตูครับมีทางด้านของคาสตาโน่ครับมีฟาริอัสนะครับมีมาน่าส่วนตรงกลางครับก็นำมาโดยทางด้านของกาโร่ครับแล้วก็แดนบนมีเวสลีย์ครับมีลาอุ่นแล้วก็ทางด้านของ มอสควิโตนะครับก็เป็น3ประสานในแนวรุกเหมือนเช่นเคยนะครับส่วนแฮนดิแคปวันนี้ครับเปิดมาให้กับพาเมล่าเจ้าบ้านเป็นต่ออยู่1ช่วงตัวครับกำแพงมองบนอยู่ที่ 2.5 ส่วนทางด้านของทัศนะของเฉียบครับเกมนี้ให้เชียร์ไปเลยครับไปอยู่กับพาเมล่าเจ้าบ้านครับฟอร์มในบ้านดีแล้วก็สถิติการเจอกับทางด้านของโครินเธียนเนี่ยถือว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้ครับส่วนกำแพงมองบนครับ 2.5 มองได้เลยครับเกมนี้3ประตูมีแน่ๆครับแล้วก็ให้ไปเชียร์ทางด้านของพาเมล่าเจ้าบ้านนะครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่เกมฟุตบอลโคปาอเมริการอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายครับระหว่าง USA ครับเจ้าบ้านนะครับแล้วก็เป็นเจ้าภาพด้วยต้องบอกแบบนี้ครับจะเจอกับอุรุกวัยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้ชี้ชะตาการเข้ารอบของสหรัฐอเมริกาเจ้าภาพอย่างแท้จริงครับอุรุกวัยครับทีมอันดับที่1ครับแข่ง2นัดชนะ2นัดมี6แต้มส่วนสหรัฐอเมริกาครับแข่ง2นัดชนะ1แพ้1มี3คะแนนเพราะฉะนั้นพวกเขาต้องการคะแนนมากๆสำหรับสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะการันตีการเข้ารอบต่อไปนะครับทางด้านของสถิติการเจอกันครับระหว่างอุรุกวัยแล้วก็สหรัฐอเมริกาครับต้องบอกว่าเสมอกันมาทั้ง2เกมเลยไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะจาก2เกมที่เจอกันนะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยชนะ2แพ้2เสมอ1ส่วนทางด้านของอุรุกวัย5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ3แล้วก็เสมอ1แพ้1นะครับ ความพร้อมในนี้ครับทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับเนื่องด้วยพวกเขาเนี่ยแพ้ปานามามาแบบพลิกล็อกในนัดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโดนใบแดงตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยสำหรับทางด้านของทิโมธีเวอาร์กองหน้าตัวเก่งนะครับวันนี้พวกเขายังคงยืนยันระบบเดิมครับ 4-3-3 โดยมีทางด้านของทีมรีมครับเป็นกองหลังตัวหลักแล้วก็ทางด้านของแอนโทนีโรบินสันครับแบ็กจากฟูแล่มเนี่ยยืนเป็นกำลังหลักของทีมเหมือนเช่นเคยส่วนแดนกลางครับมีเลน่าครับมีแมคเคนนี่แล้วก็อดัมครับส่วนหน้าวันนี้ฝากความไว้ที่คริสเตียนปูริสิตกัปตันทีมแล้วก็ทางด้านของบาโลกันครับที่กดไป2ประตูส่วนทางด้านของอุรุกวัยครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับวันนี้อุรุกวัยอาจจะพักผู้เล่นชุดหลักนะครับนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยชนะมา2เกมแล้วครับต้องดูกันให้ดีนะส่วนทางด้านของชุดหลักๆเนี่ยก็น่าจะได้พักอาจจะส่งหลุยส์ ซัวเรสลงมาเป็นหน้าเป้านะครับก็ต้องดูกันอีกทีสำหรับรายชื่อผู้เล่นของอุรุกวัยแต่ลุงเฉียบเชื่อว่ามีการ rotation แน่นอนครับ แฮนดิแคปวันนี้ครับเปิดมาให้กับ USA ครับสหรัฐอเมริกาเป็นต่อทางด้านของอุรุกวัยเนี่ยอยู่ที่ปอปาตากลมครับส่วนกำแพงมองบนอยู่ที่ 2-2.5 เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบบอกได้เลยครับเกมคู่นี้ยิงกันไม่เกิน2ประตูแน่นอนแล้วก็อาจจะหนักไปทางเสมอซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่อุรุกวัยครับอาจจะเสมอกับสหรัฐอเมริกาไปแบบจืดชืดที่0-0หรือไม่ก็1-1เพราะฉะนั้นครับเกมนี้อยู่กับอุรุกวัยกับการเป็นพระรองที่ปอปานะครับแล้วก็มุดต่ำไปที่ 2.5 ก็ได้หรือจะมุดไปที่ 2-2.5 ก็ตามแต่นะครับส่วนคู่สุดท้ายครับเราไปกันที่เกมระหว่างปานามาครับจะเจอกับโบลิเวียนะครับคู่นี้ก็ถือว่าปานามาเนี่ยต้องการแต้มเพื่อเข้ารอบต่อไปนะครับส่วนโบลิเวียเนี่ยตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของตารางคะแนนครับปานามามี3แต้มครับแข่ง2นัดชนะ1แพ้1โดยนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งชนะสหรัฐอเมริกามาแบบสุดเซอร์ไพรส์เลยนะครับส่วนโบลิเวียแพ้2นัดครับยังยิงไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวมี0แต้มนะครับ ส่วนทางด้านของสถิติการเจอกันครับของเกมคู่นี้นะครับทางด้านของปานามากับโบลิเวียนะเป็นทางด้านของปานามาครับทำผลงานได้ดีกว่าชนะไปทั้งหมด4เกมที่เจอกันนะครับโดยเฉพาะนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะโบลิเวียไป2-1ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดครับโบลิเวียไม่ชนะใครมา5นัดแล้วนะครับแพ้รวดนะครับนะส่วนทางด้านของปานามาครับชนะ3แล้วก็แพ้2นะครับโดยนัดล่าสุดอย่างที่ผมบอกครับปานามาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมชนะสหรัฐอเมริกาไป2-1คว้า3แต้มสำคัญมาได้นะครับส่วนความพร้อมในวันนี้ครับทางด้านของโบลิเวียครับมาในระบบ 5-2-3 นะครับโดยมีทางด้านของผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านของวิสคาร่านะครับแล้วก็แดนหลังมีทางด้านของซากาโดครับเฟอร์นันเดสรวมไปถึงโรชาส่วนแดนบนครับฝากความหวังไว้ที่วาก้าครับรวมไปถึงทางด้านของการานัสนะครับที่เป็นกองหน้าตัวเป้าส่วนทางด้านของปานามาครับก็มาในระบบ 5-4-1 นะครับก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างมอสควิล่าครับแล้วก็มีมูริโลครับรวมไปถึงด้านของโคโรบ้านะครับเป็นกำลังหลักในแดนหลังครับส่วนแดนกลางครับมีด้านของแบ็กแมนครับที่กดไป1ประตูครับรวมไปถึงมาตินและก็ทางด้านของบาเซนัสครับส่วนหน้าเป้าเป็นเกเรโร แฮนดิแคปวันนี้ครับเปิดมาให้กับทางด้านของปานามาครับเป็นต่อโบลิเวียอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงมองบนอยู่ที่ 2-2.5 ลุงเฉียบอยากจะบอกเหลือเกินครับทัศนะคู่นี้ลุงเฉียบเชียร์ปานามาครับเพราะอะไรครับเพราะปานามาต้องการ3แต้มแล้วสถิติปานามาดูดีกว่าโบลิเวียแบบชัดเจนครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่มีอะไรให้เสียแล้วสำหรับปานามาเปิดหน้าใส่อย่างเดียวครับส่วนกำแพงมองบน 2-2.5 มองได้แน่นอนเกมคู่นี้อยู่กับปานามาแล้วก็อยู่ที่กำแพงมองบนได้เลยครับเอาละครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ7คู่ที่เด็ดลุงเฉียบจัดให้ค่ำคืนวันจันทร์ที่1กรกฎาคมครับคู่แรกครับฝรั่งเศสกับเบลเยียมคู่นี้ให้ไปลุ้นกันในครอบครัวของลุงเฉียบเสียบคานนะครับเพราะว่าคู่นี้จะเป็นตัว VIP ในครอบครัวนะครับคู่ที่2ครับให้เชียร์ไปที่โปรตุเกสครับที่ 1-1.5 แล้วก็ไปมองบนครับคู่ที่3ครับอยู่กับอันอาลีครับอยู่ที่ 1-1.5 เหมือนกันครับแล้วก็ไปกำแพงมองบนคู่ที่4ครับอยู่กับซานโตส1ช่วงตัวครับมองต่ำนะคู่นี้คู่ต่อมาครับไปอยู่กับพาเมลัสครับที่1ช่วงตัวแล้วก็ไปกำแพงมองบนครับแล้วก็มาเชียร์คู่ของอุรุกวัยครับกับการเป็นพระรองที่ปอปาครับแล้วก็มุดต่ำนะครับเกมคู่นี้ส่วนคู่สุดท้ายอยู่กับปานามาครับที่ 0.5-1 แล้วไปกำแพงมองบนกันครับนี่คือ7คู่ที่ลุงเฉียบคัดสรรมาให้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ